สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ่อกับผมคือเก่าครับยายถาครับแล้วก็ช่องถาวรโปรดักชั่น มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวนาเซา บ่แม่นนาเจ้าของดอกครับนานาเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นให้มาเฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดครับ เฮ็ดกับกรรมฐานพงสองคนครับ หน้าสิบสองไร่ ตอนนี้กำลังเกี่ยวครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งตอนเกี่ยวแล้วก็ตอนเอาไปขาย ว่ามันสิได้เงินจักบาทครับ สิคุ้มค่าน้ำมันบ่ หน้าก็อยู่ ข้างโรงเรียนท่านยาทอนครับ อำเภอลืออำนาจ จ้างรถคูโบต้าน้อยครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวครับ เกี่ยวดีๆเด้อหล่าเด้อ เกี่ยวบ่ดีพ่อใหญ่บ่จ่ายเงินเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าพ่อใหญ่บ่เตือน นี่ก็กรรมฐานพงครับผู้เฮ็ดนำกันนั่นล่ะ สวัสดี ทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับครับ
แฟนครับถาวรโปรดักชั่นครับ
เขาก็งามเติบอยู่ครับ สุปีบ่งามปานนี้เพิ่นว่าเพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ตัด ปีนี้ผม มาตัดก็เลยเสียไข่ๆเติบอยู่ครับนี่ เหลือบ่หลายดอกครับส่วนมากแล้วเบิดแล้วล่ะเหลือ ของผมแน่แถวนี้ เพราะว่า เป็นนาเซาก็เลยบ่ได้มาเกี่ยวก่อน รถบ่ทันว่าง มื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่แล้วครับ หน้าสิบสองไร่ สิแก่ไปขายโลดดอกขี้ข้านตาก เพราะว่าเขาก็ราคากำลังขึ้นแน่อยู่ครับ โอ้ลมแห้งขนาดพี่น้อง ลมแห้งลมแห้ง นี่ก็บักทองแร่งครับบักทองแร่ง บักทองแร่งหรือหมักทองแร่งนี่แหละครับประมาณนี้แหละ อยู่คนแท้ครับ ได้กินว่าพี่น้องหมักทองแร่ง โอ้ คนนี้ก็มีครับลืมสังเกต เมื่อกี้ผมหลอดมา ป้าดมีแต่แนวเดียวครับ หมักต้มแง่ครับ โอ้โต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 เธอมันตัวนี้ พุ่นอยู่บ่ขั้นหมอนอบานนี่ ว้าย เพิ่งเกี่ยวได้ให้เดียวครับเหลืออีก หกให้ หกให้หกหลอง ผมก็เลยเลาะเบิ้งครับบรรยากาศ แถวคันแท่หน้า เขาก็เริ่มงอกแน่แล้วครับ อย่างงอกแน่เพราะว่ามันดน โอ้ยสีเหลืองอยู่ดอกครับ ตอไม้ที่ตายแล้ว ขวยขี้โป้มก็มีครับ หลายอยู่ เดี๋ยวมือนี้ เชื่อเขาแล้วมีโอกาสสิมาใส่ขี้โป้มอยู่ครับ ใส่เงียบขี้โป้ม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกครับวิธีใส่ขี้โป้ม แต่ว่าส่วนมากคนสิรู้จักแต่ วิธีขุด พอดีผม มีโอกาส ไปเห็นพี่น้องทางภาคเหนือเขาจะใส่ครับ ใส่อยู่แถวน้ำปลาลำไยนะครับ เฮ็ดจากท่อ พี วี ซี แล้วคลิปรุ่นผมจะเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่ง โดยที่บ่ต้องขุดครับ เอาไปเสียบเสียบไปน้ำหูมัน นั่งทาโลดข้าวเดี๋ยวก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปรุ่นครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับ โอ้หลายคลิปผมหลาย ก็ต้นสแบงไงครับรู้สึกว่าสิมีห้างกาอยู่ข้างๆครับ ห้างกาก็มีครับ ครับห้างกา หมักเล็บแมวกำลังสุกครับพี่น้องเอ้ย หมักเล็บแมว นั่นกำลังสุก ผลไม้ออร์แกนิกครับบ่ได้ฉีดยา ไปจะได้น้องพี่น้องทางอเมริกาทางอังกฤษ มีคือบ้านผมบ่ครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วเหรอครับ เดี๋ยวกำลังจะพากันเราไปขาย ก็กรรมฐานสองคนครับ ได้จักบาทกับจักสิหู <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับเอาไปขายกัน
บ่มีหรอกเนาะด้านเนาะ
ครับตอนนี้กำลังจะเอาของไปขายครับ ไปจะหอดลงสีแล้วครับจังหน่อย เดี๋ยวไปเบิ้งว่าจะได้จักกิโลได้จักเงินจักบาทครับ ตอนนี้หอดลงสีแล้วครับ สั่งเรียบร้อย ตอนนี้กำลังลงเขาครับลงเขา ตอนนี้คือขายเรียบร้อยครับ ได้ประมาณ จักบาทเหรอฮะ เสร็จละ <laughs> หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาท ครับในเท่านี้แหละครับปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าเอาไหมครับ